ຊ່ວງນີ້ຄົນເລີ່ມໄປທຳງານທີ່ປະເທດໄທໄດ້ແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍມີການຄົມມະນາຄົມຂົນສົ່ງທີ່ຄຶກຄັກ ຄົນເທົ່າໃດຫະ 200 ບໍ່ ບໍ່ໂລດ
บ่แม่นออกทุกชั่วโมงคือ7คนเนี่ยไปโดด
อ๋อ 7 คนละไปเนาะ คันมาเฮาอยากไปที่ต่อเขตนี่เฮาต้องมาเว้นๆเนาะ
คำก็มีอยู่มันหักสิได้แพ้
ได้เหมาผู้เดียว อ๋อ โดย สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เจ้าของมาเที่ยวที่ปากเซเนาะก็มีโอกาสได้มานอนอยู่คฤหาสน์อยู่เรือนของเจ๊ดาวเรืองเนาะ แต่มื้อนี้เจ้าของบ่ได้มาเฮ็ดคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับคฤหาสน์ใดๆดอก เจ้าของจะออกไปหาน้องนาเนาะมื้อนี้ น้องนานัดเจ้าของไปที่ตลาด สิพากันลงตลาดปากเซไปเบิ่งตลาดบรรยากาศยามเช้า แต่ว่าก่อนที่จะไปเนาะเจ้าของก็สังเกตเห็นอยู่ส้นขัวนี้เขาเจ้ามีแบบว่าการช่วงนี้คนเริ่มไปทำงานที่ประเทศไทยได้แล้วเนาะ ก็เลยมีการสิว่าจั่งใด คมนาคมขนส่งที่คึกคัก คนหลายได๋ช่วงนี้เขาเจ้าเดินทางไปที่ช่องเม็กเนาะ ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศการขนส่งหรือว่าการคมนาคมขนส่งการโดยสารไปที่ช่องเม็กเนาะ บรรยากาศจะเป็นแนวใดคึกคื้นส่ำใด แต่ตอนนี้ให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ขัวเนาะพี่น้องเนาะ ขัวญี่ปุ่นพี่น้อง ขัวลาวญี่ปุ่น ขัวแห่งแรกที่ข้ามน้ำของของประเทศลาวเนาะ เบื้องพุ่นตรงกันข้ามกับเพื่อนเพิ่นก็จะเป็นภูสะเหลาเนาะ วัดภูสะเหลา จะเห็นพระองค์ใหญ่สีเหลืองพอดีต่อกับแสงตะเว็นพี่น้อง บรรยากาศงามเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้อง เอาแบบว่าซึมซับบรรยากาศตัวเมืองปากเซเนาะพี่น้องเนาะ น้ำโขงพี่น้อง อันนี้น้ำโขงเด้อ หรือว่าน้ำคองเนาะ แต่ขัวนี่ข้ามไปนี่แม่นเป็นน้ำคองอยู่ แต่ว่าจึงเป็นประเทศลาวกับประเทศลาว จะแตกต่างกันกับขัวข้ามน้ำโขงหลายๆบ่อนที่ว่าข้ามไปจะเป็นประเทศไทยเนาะ ตัวนี้แม่นตัวเมืองปากเซพี่น้อง แต่ว่าเบื้องพุ่นจะเป็นตัวเมืองจำปาสัก ถ้าข้ามไปเบื้องพุ่นเนาะ เดี๋ยวเราพาย่างออกไปเบิ่งเลยเนาะ บรรยากาศการคมนาคมขนส่ง <laughs> หรือว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่เขาเจ้าจะเดินทางไปที่ช่องเม็กจะคึกคื้นส่ำใด สภาพสะห้องแต่งตัวแบบโอ้โห มีเรื่องเล่าสิเล่าให้ฟัง มื้อวานนี้บ๊อบบี้เนาะ ยั่วสะห้องมาปากเซพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เอื้อยฮ้องไปบ่ไปหลิ้นตาดขมึด ตาดที่ใหญ่ที่สุดในปากซอง เพิ่นว่า ແລ້ວບັດນີ້ນ້ອງກໍແຕ່ງໂຕແບບເຂົ້າປ່າ ພ້ອມເຂົ້າປ່າແລ້ວເນາະ ມາຮອດວ່າ ເອີ ເຂົາເທເຮົາ ເຂົາໄປປ່າ ອ້າ ວ່າຊັ້ນອີກ ສຸດທ້າຍກໍຕົກຂະບວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຕາດຂະມຶດ ແຕ່ວ່າກໍປ່ຽນແຜນຈາກໄປຕາດຂະມຶດກໍໄປເລາະໃນຈຳປາສັກເນາະ ກໍດີໃຈຢູ່ໄດ້ໄປທ່ຽວທີ່ອີຫຍັງເກາະ ຣີສອດດິນຟ້າດາວເນາະພີ່ນ້ອງເนาะ ກໍຄັກໃດ ມັນເປັນໂດມໃສໆທີ່ໃຫ້ເຮົານອນຢູ່ໃນຫັ້ນ ດຽວເຮົາມາເບິ່ງບັນຍາກາດນີ້ເດ້ ເທິງຂ້າງອອກມາຈາກເຮືອນເພິ່ນເນາະ ກໍເທິງໜ້າກໍຈະມີຮ້ານກາເຟດາວພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນຮ້ານກາເຟທີ່ມີເທິງເຂົ້າ ເທິງເຂົ້າປຸ້ນ ກາເຟແຊບເນາະ ກໍເປັນບ່ອນທີ່ຄົນເຂົາຈະມັກມານັ່ງຊຸມແຊວກັນ ບັນຍາກາດຮົ່ມລື່ນດີເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕົວນີ້ແມ່ນຮ້ານກາເຟດາວເນາະ ເປັນຄາເຟຂອງເພິ່ນ ແຕ່ວ່ານີ້ລົດຕູ້ເພິ່ນທີ່ກຳລັງຕຽມໂຕຈະເດີນທາງໄປທີ່ຊ່ອງເມັກດຽວນີ້ ດຽວໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນເນາະ ວ່າຄົນເທົ່າໃດດຽວນີ້ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນມັນກະຄົນໜຶ່ງມີແຕ່25,000 ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຄົນເທົ່າໃດແຫຼະ ຄົນເທົ່າໃດຫະ
200
200บ่ ເຄື່ອງຫຼາຍກໍໄດ້บ่ ເ
ได้อยู่เครื่องใส่
ຄື່ອງຫຼາຍກໍຮັບເບິດบ่
ฮับอยู่
ເອີ
บ่เกินผู้หนึ่งสองขอดดี
ແມ່ນໆ ຄົນໜຶ່ງ
เออจะขวด
ບໍ່ ຖາມໄວ້ຊື່ໆ ຄັນມີຄົນໄປຊິມາຫາ
โอ้
ໂດຍ
ได้ได้ได้
ຊ່ວງນີ້ຄົນໄປຫຼາຍຢູ່ບໍ່ນະບ່າວ
ก็มันแบบว่าว่าง่ายๆซะมันเป็นปกตินะ
ປົກກະຕິເນາະ ເພິ່ນເປີດ ປົກກະຕິ
เขาเปิดปกติแม่นไปไหนมาไหล
ບັນຍາກາດກໍກັບມາຄຶກຄື້ນຄື ເກົ່າເນາະ
แม่น คือเก่าแต่ว่ามันมาเสียบ่ว่าเขาเฮ็ด Thailand Pass Thailand First มันยากหน่อยหนึ่ง
ໂອ ້ ແມ່ນບໍ່
อืม
ໂອ້ ລົດອອກມື້ໜຶ່ງຈັກລອບນີ້ລົດ ຕູ້
มื้อหนึ่งแต่6 โมงเช้าฮอด 4-5 โมงแลงพู้นแหละ
ໂອ້ ແມ່ນບໍ່ ແປວ່າຢາກໄປໂມງໃດກໍໄດ້ແມ່ນບໍ່ນີ້
แม่นๆโมงไหนก็ได้
ອອກທຸກ ຊົ່ວໂມງບໍ່ລົດ
อ๋อบ่แม่นออกทุกชั่วโมงคือ7คนได้ไปโลด
ອໍ 7 ຄົນລະໄປເນາະ
แม่นแม่นใช้3-4คนได้เด้พอดีแล้ว
คันเอาคำแห้งมัน
ยังอีก
ບໍ່
สิได้เมาผู้เดียว
ຮະ
ยาวคำหลายว่าอย่างนั้นบ่มีรถขึ้น
ໂອ້ ໂດຍ ແປວ່າຄັນມາເຮົາຢາກໄປທີ່ຕໍ່ເຂດນີ້ ເຮົາຕ້ອງມາເວັ້ນໆເນາະ
คันคำก็มีอยู่มันหักสิได้แพง
ໄດ້ເໝົາຜູ້ດຽວ ອໍ ໂດຍ ກໍເປັນສະມາຄົມລົດຂົນສົ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍປ່ຽນກັນມື້ໜຶ່ງນີ້ ແປວ່າປ່ຽນກັນບໍ່ອ້າຍ ຄືສົມມຸດວ່າມັນໝົດລອບແລ້ວກໍຜູ້ເກົ່າກໍກັບມາອີກບໍ່ ສົມມຸດ
มาต่อหลังหมู่
ເອີ ແມ່ນໆ ຕາມຄິວເນາະ ມື້ໜຶ່ງຈັກຄັນລົດເພິ່ນແລ່ນ
อยู่คิวตัวนี้เศร้าครับ
20 ຄັນພຸ້ນບໍ່ ໂອ້ ແຕ່ກ່ອນຫັ້ນເຄີຍທ່ຽວອຸບົນຫັ້ນແມ່ນຂຶ້ນລົດເມເນາະ ມາຕໍ່ຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍມາຕໍ່ລົດຕູ້ຢູ່ນີ້ <laughs> ແລ້ວກໍໄປຕໍ່ລົດສອງແຖວຢູ່ຕໍ່ເຂດອີກ <laughs> ถือว่าปีนี้200เนาะค่าเดินทางเนาะ
200 แล้วมันแพงหลายครับ
ไปฮอดต่อเขต เนาะทั้งน้ำมันค่าทางก็เสียแม่นบ่ไปกลับอีกก็เลยว่าแพงเนาะ
เขาบังคับคนใหม่เอาหลายอีกได้เขาให้เอาแต่7คน
โอ้เพิ่นกำหนดให้7คนอีกต่อให้รถตู้น้อยรถตู้ใหญ่ก็7คนอ๋อโดย แต่ช่วงนี้ม่วนเนาะคนเขาเจ้าเดินทางคึกคืนดีหั้นนะ <laughs> ออกนอกประเทศ บ่ปานใดบ่มื้อวานนี้มาก็ยังคนเขาเจ้าก็อันนั้นหลายอยู่ใด เขาเดินทางมานำหั้นนะ มาแต่เมืองคงขี่รถสองแถวนี่แหละมื้อวานนี้ก็ยังคนขึ้นนำบักหลายๆ
ไปเมื่อคงไปหาญาติพี่น้องบ่
ข่อยคนเมืองคงแต่ข่อยมาหลิ้นซื่อๆ
แต่คนเมืองโคกมันเป็นคนงาม
ขอบใจหลายๆ เนี่ยเป็นบรรยากาศเนาะอยู่นี้ เพิ่นก็ขาย มะพร้าวนำเด้เพิ่นก็ขึ้นละคนหนึ่งเนาะเตรียมโตไปแต่ว่าเพิ่นกำหนดให้แต่7คนเนาะนั่งในนี้ สิเมื่อไทยจะเป็นอันนั้นบ่แอดรถ จะสิเมื่อไทยคือกัน
เอาเครื่องนะ น้ำหมากไม้
โดยโอ้แปลว่ากระเข่งกันกระเข่งเป้าหวะ
เปล่านะ
อ๋อ <laughs> ช่วงนี้เงินบาทขึ้นก็กระทบอยู่บ่การค้าขายเจ้า แปลเครื่องก็แพงบ่
บ่ได้นะ บ่ได้บ่ได้เครื่องก็แพง
บ่มี บ่
เครื่องหันบ่แพงแต่ว่าเงินเฮาคืนน่ะ
มันก็ยากๆเนาะเงินเฮา
ยาก มากบ่ได้กำไร
เนาะบ่มีกำไร
เงินมันเฟ้อหลาย
แม่นๆขอบใจหลายๆ เดี๋ยวไปเบิ่งพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ครัวซะหน่อยหนึ่งกำซ่าๆน้องหน้ามาเนาะทางข้างนี้เพิ่นก็จะขายเป็นน้ำมะพร้าวเนาะถามว่า เมื่อยก็มากินน้ำมะพร้าวท่า <laughs> ตอนนี้มันอยู่ ต่อหน้ากับโรงแรม Grand Hotel เนาะพี่น้องเนาะ Grand Hotel ก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองปากเซซึ่งเพิ่นก็มักจัดงานแต่งงานดองอยู่นี่เนาะ ทางข้างเพิ่นขายหยัง โอ้เพิ่นขายจีกล้วย ขายจีกล้วยขายมะม่วงเนาะมะม่วงกิโลพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลยแล้วก็ขายขัวมีขายดีบ่ช่วงนี้ พอได้ขายอยู่เนาะ ขอบใจหลายๆก็เป็นบรรยากาศถามว่า ช่วงที่เขาจะมาถ่ารถหลายๆสวยๆจักหน่อยเนาะส่วนหลายนี่แม่นต้องประมาณ 7:30 หา 8:30 นี่คนสิหลายแต่ตอนนี้มันบ่ทันได้สวยตอนนี้หากะ 7:00 ตรงถ้าเบิ่งอีกครึ่งชั่วโมงนี่น่าจะหลายแหละ แต่เจ้าของย่างมาทางนี้มันพามาเบิ่งครัวเนาะจักหน่อยหนึงเพราะว่า แต่ก่อนหั่นนะเจ้าของเคยมาแลนอยู่นี่อยู่ขวานี่นะ พาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ขวา จักน้อยหนึงเด้อเพราะว่า พายกระเป๋าหนักแล้วก็ย่างบ่ได้โดนเจ็บแอวเจ็บหลังพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวออกเมื่อเลยเพราะว่ามื้อนี้สิไป นอนอยู่ทงไว้น้ำสทิพย์เนาะต้อนรับลูกค้า ต้อนรับแขกหรือว่าต้อนรับ FC ที่เพิ่นมาจาก USA เนาะพาเพิ่นเที่ยว ใครที่อยากมาเที่ยวเมืองลาวเนาะอยากให้พาเที่ยวก็ติดต่อได้เด้อเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเอง แหม ขัวลาวญี่ปุ่นพี่น้อง อู้คนค้นเครื่องไปขายพี่น้องเป็นเหล็กไปขายอยู่ตัวเขตส่วนนี้เหล็กโยมเป็นโยมเป็นกระป๋องเบียร์โลละ20,000 20,000มันก็ถือ40 บาทพี่น้อง นี่มันบรรยากาศอยู่ครัว ในตัวเมืองปากเซเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะประมาณนี้เนาะทางหน้าก็จะเป็นข้าวเจ้าสางคล้ายๆคาสิโนแต่บ่ได้รับการอนุมัติเปิดเทื่อ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาจะเฮ็ดหยังต่อไปเนาะ เอกลักษณ์เมืองปากเซพี่น้องรถสามล้อเนาะ ไฟมาต้องได้ขี่ได้สามล้อแบบนี้ เอกลักษณ์เพิ่นเลยแหละ ก็มานั่งท่าน้องนาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องนายังบ่มาเทื่อท่าน้องเม และสำหรับคลิปนี้เป็นจั่งใดก็ต้อง ขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านเด้อที่เบิ่งแต่ต้นจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะว่าสะห้องกับน้องนาจะพากันไปเที่ยวไสในนครปากเซ หรือว่าน้องนาจะพาสะห้องทัวร์ไสก็ต้องติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้สะห้องต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบใจเด้อบ๊ายบาย เอาอันนั้น อิหยังก่อน Black coffee บ่ใส่น้ำตาลบ่
บ่ทันสั่งเนาะ
เออเอาใหม่เลย